สวัสดีครับ ผมครูต้อมครับ วันนี้เราจะไปเรียนท่า Spinning Round Kick กันครับ ก่อนอื่นนะครับอยู่ในท่าตั้งการ์ดครับ step แรกบิดตัวโดยใช้เท้าข้างหน้านะครับเท้านี้นะครับใช้ตรงจมูกเท้าในการหมุนนะครับ หมุนพร้อมกับบิดตัวไปด้วยนะครับ step ที่ 2 ส่งขาหลังนะครับไปข้างหน้า step ที่ 3 jump round kick นะครับ ข้อควรระวังนะครับเราจะใช้จมูกเท้านะครับเราจะไม่ใช้ส้นเท้าในการหมุนเพราะว่าถ้าเราใช้จมูกเท้านะครับมันจะทำให้เราทรงตัวได้ดีแล้วก็เตะได้ไกลนะครับดูตัวอย่างกันเลยนะครับ step ที่ 1 หมุน ใช้จมูกเท้าในการหมุนนะครับ step ที่2 jump เตะ ส่วนถ้าเป็นส้นเท้านะครับลองสังเกตตรงส้นเท้าผม step ที่ 1 หมุน step ที่ 2 ใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่าผมใช้ส้นเท้าในการหมุนจะทรงตัวไม่ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพอฝึกแล้วรู้สึกเวียนหัวไหมครับทำไปเรื่อยๆก็จะชินนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ